สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่าน แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอเจี๊ยบ 95 Tarot นะคะ คลิปในวันนี้นะคะก็เป็นคลิป pickacard นะคะ ตรงนี้ในหัวข้อ คุณกำลังจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากใครนะคะ ตรงนี้เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าใครจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะคะ เรื่องอะไรนะ ตรงนี้ โดย pickacard วันนี้นะคะ จะมีให้เลือกทั้งหมด 3 ตัวเลือกนะ ได้แก่กอง 1 กอง 2 กอง 3 เลือกกองที่ดึงดูดสายตาของคุณได้เลยสำหรับท่านใดที่เลือกได้แล้วนะคะ หมอเจี๊ยบก็แปะ Timestamp นะคะ ไว้ที่คำอธิบายใต้ล่างคลิป แล้วก็จะพิมพ์คอมเมนต์เอาไว้คุณด้วยนะคะ ตรงนี้ทีนี้สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตามคอมเมนต์นะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะทุกคนทีนี้นะคะสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่ 1 ขอเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะ ตรงนี้ว่าคุณเป็นใคร ช่วงนี้ energy ของคุณเป็นยังไงบ้าง พลังงานของท่านที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะใบแรกค่ะ 2 ไม้เท้า 5 ไม้เท้า ราชาไม้เท้า 5 ดาบ ใต้สำรับเป็นเดอะมูนนะคะ ลัคนาราศีมีน พลังงานของคุณตรงนี้นะคะ รู้สึกว่า มีเรื่องของความขัดแย้งเกิดขึ้นนะคะ ตรงนี้ในชีวิตของคุณนะ พลังงานของคุณค่อนข้างที่จะแบบ ยังไงดีล่ะ เหมือนไปเจอเรื่องขัดแย้ง ข้อตกลงบางสิ่งบางอย่างที่มันตกลงกันไม่ได้ หรือมันทัศนคติความคิดบางสิ่งบางอย่างมันไม่เข้ากันนะ มันไม่ถูกกัน และมันก็มีการขัดแย้งเกิดขึ้นในเรื่องหน้าที่การงาน มีการวางแผนอนาคตนะคะ การเดินทางไกลนะ บางคนบางท่านคือวางแผนอนาคต วางแผนบางสิ่งบางอย่างเอาไว้ หรือบางคนบางท่านอาจจะหนึ่งมีความสัมพันธ์บางสิ่งบางอย่างกับคนไกล มีการติดต่อสื่อสารกับคนไกล หรือมีปัญหาความขัดแย้งกับคนทางไกลนะตรงนี้ หรือไม่ก็เป็นคนในที่ทำงานของคุณ เหมือนแบบ คุณมีความขัดแย้ง เกี่ยวกับการเสนอความคิดเห็นการออกความคิดเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ตรงกับใครบางคนในที่ทำงานก็ได้เหมือนกันนะคะอาจจะเป็นเจ้านายคุณหัวหน้าคุณคนที่เขามีตำแหน่งมากกว่าคุณก็ได้นะคะตรงนี้5ดาบนี้ อย่างที่บอกนะเป็นเรื่องของความขัดแย้งนะคะแม่หมอรู้สึกว่าพลังงานของคุณณเวลานี้นะรู้สึกว่าแบบ เหมือนคุณแสดงความคิดเห็นหรือบางสิ่งบางอย่างออกไปแล้วถูกตีกลับอะไรเงี้ยนะ เหมือนถูกตีกลับหรือไปขัดแย้งกับความคิดของใครบางคนแล้วก็มีปัญหากันเข้าหน้ากันไม่ติดมีการหลีกเลี่ยงหรือคุณอาจจะรู้สึกเสียความมั่นใจหรือ แล้วก็มีความคลุมเครือด้วยนะคะตรงนี้ The Moon นะลัคนาราศีมีน The Moon นี้เหมือนมีความคลุมเครือความไม่แน่ใจ ในบางสิ่งบางอย่าง เหมือนเป็นพลังงานของคนที่อาจจะไปขัดแย้งกับใครบางคนแล้วณเวลาเนี้ยคุณก็แบบคุณก็เงียบๆคุณก็นิ่งๆคุณก็แบบ ไม่แสดงความคิดเห็นหรือไม่พูดไม่อะไรออกไปอีกแล้ว นะเหมือนเก็บตัวเหมือนเก็บความคิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะตรงนี้พลังงานของคุณนะคุณเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้นะคะลัคนาราศีมีน ทีนี้ ใครจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะคะตรงนี้นะ ใครกำลังจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะคะ10ดาบ คนที่มีปัญหากับคุณเหรอ คนที่มีปัญหากับคุณขัดแย้งกับคุณ9ดาบ Judgment The High Priestess ราศีพระจันทร์ รู้สึกว่าเป็นคนที่เคยมีความขัดแย้งกับคุณมาก่อน คนที่เคย อาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จัก คนในกลุ่มเดียวกันกับคุณ คนที่คุณเคยเจอในงานปาร์ตี้ การเลี้ยงฉลอง การดื่ม การเฮฮา การสังสรรค์ หรือเป็นคนที่อาจจะเคยเป็นคนเป็นมือที่สาม หรือเป็นคนที่เข้ามายุ่งวุ่นวาย ในชีวิตของคุณช่วงหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ นะ เหมือนเป็นคนที่รบกวนความคิดของคุณอะนะ เวลาเจอแล้วคุณก็จะคิดมากกับคนคนนี้ นะ เวลาคุณเจอคนคนนี้เหมือนคุณก็จะคิดมาก เหมือนคุณก็จะกังวลนะคะ มี judgment คนคนนี้เขาจะมาแจ้งมาบอกบางสิ่งบางอย่างให้คุณรู้ นะคะ ตรงนี้นะ หรือไม่คนคนนี้ก็เป็นคนที่แบบ ทำให้คุณกังวล ทำให้คุณ ทำบางสิ่งบางอย่างให้คุณ เคยแบบขัดแย้งกับคุณหนักๆอะทุกคนนะ ตรงนี้แล้วนะเวลานี้เหมือนคนคนนี้เขาจะมาแจ้งมาบอกบางสิ่งบางอย่างให้คุณรู้ นะคะ เพราะมันมี judgment อะการรื้อฟื้นการตื่นรู้ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ทุกคน นะ ถ้าคนคนนี้นะคะ เป็นคน คนคนนี้นะ ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องในความสัมพันธ์นะ เป็นไปได้ไหมว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่เคยเข้ามายุ่งวุ่นวายในชีวิตของคุณ เคยเข้ามาเป็นมือที่3ในความสัมพันธ์ของคุณ เคยเป็นคนที่เข้ามาทำให้คุณแบบ โอ้เจ็บหนักมาก เสียใจหนักมาก เคยทำให้คุณแบบแย่มากๆ เคยมีเรื่องมีประเด็นเคยทำร้ายคุณเอาไว้ แล้วเขาจะมาแจ้งบางสิ่งบางอย่างกับคุณนะคะ ตรงนี้หรือเป็นคนที่คุณเคยรู้จัก แล้วเขาก็มาแทงข้างหลังมาหักหลังคุณ ก็ได้เหมือนกัน นะคะ ตรงนี้ คนคนนี้นะคะ เป็นคนวันจันทร์ได้นะ แล้วก็เป็นคนธาตุลมตุลกุมเมถุน นะคะ เพราะว่าพลังงานธาตุลมค่อนข้างเยอะ ทีนี้คนคนนี้เขาจะมา พูดอะไรกับคุณนะคะ เขาจะติดต่อมาเรื่องอะไร 9ดาบ เอ๊ะ เรื่องอะไรอ่ะ มี9ดาบ มี4ถ้วย เด็กถือเหรียญ The Hermit ลัคนาราศีกัน 9เหรียญ เจด ลัคนาราศีพิจิก 10ดาบ ราชินีถ้วย ใต้สำรับเป็น The Empress เอ๊ะ เรื่องอะไรอะ เรื่องที่ทำให้คุณคิดมากเหรอคะ เรื่องที่รบกวนชีวิตของคุณ ทำให้คุณคิดมาก เรื่องที่คุณอาจจะรอคอย อยากรู้ รอคอย อยากได้ ผลลัพธ์ หรือเรื่องที่คุณรอคอยผลประโยชน์ รอคอยบางสิ่งบางอย่าง ที่คุณเฝ้าตั้งตารอเอาไว้ นะคะ ที่คุณเฝ้าคิดมาก เฝ้าตั้งตารอเอาไว้นะ แล้วแบบ รอคอยการแจ้งข่าว หรือรอคอยการติดต่อสื่อสารมาอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ตรงนี้นะ เหมือนคนคนนี้เขาจะมา พูดเรื่องอะไรทำนองเนี้ย เหมือนเขาจะจบบางสิ่งบางอย่างไป นะ เหมือนเขาจะมาบอกคุณว่าเขาเพิ่งจบบางสิ่งบางอย่างไป เหมือนจะมาทำให้คุณรู้ว่าเขาจบบางสิ่งบางอย่างไป เลิกลากับใครไป หรือจบกับใครบางคน นะคะ ตรงนี้ หรือจบจากใครบางคน มี The Empress ด้วยอะนะทุกคน เป็นข่าวร้ายบางสิ่งบางอย่าง การ ข่าวร้าย ตรงนี้ข่าวร้ายบางสิ่งบางอย่าง เรื่องที่ทำให้คุณกังวล เรื่องที่ทำให้คุณเครียดนะคะ ณตรงนี้ นะเรื่องที่ทำให้คุณกังวลทำให้คุณเครียดแล้วคุณก็กำลังรอคอย ข่าวสารหรือ รอฟังข่าวคราว นิ่งเงียบหรือรอรับผลประโยชน์ บางสิ่งบางอย่าง เหมือนเขาจะมาแจ้งอะไรแบบนี้ให้คุณรู้ นะคะเหมือนจะมาทำให้คุณแบบคลายใจคลายกังวลหรือ ได้รับรู้ที่คุณสิ่งที่คุณรอคอยนะคะตรงนี้ นะทุกคนหรือไม่ก็เป็นข่าวร้ายข่าวที่เกี่ยวกับ การสูญเสียอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะเหมือนเขาจะมาแจ้งคุณอะไรอย่างเงี้ย นะคะตรงนี้เดี๋ยวขอเปิดเพิ่มนิดนึงแล้วกัน เกี่ยวกับอะไรอะนะคะตรงนี้เกี่ยวกับอะไร ติดต่อมาเกี่ยวกับอะไร เจ็ดเหรียญ เดี๋ยวชาวว่าโอ้นะ สิ่งที่คุณรอคอยที่คุณลงทุนลงแรง ที่คุณลงทุนลงแรงไป สิ่งที่คุณรอคอยลงทุนลงแรงไป นะคะตรงนี้เหมือน มันจะให้ผลลัพธ์ในแบบที่คุณไม่ต้องการ เหมือนมันจะมีการผิดพลาดการสูญเสียการพัง เหมือนผลลัพธ์จะไม่ได้แบบที่คุณต้องการอะไรอย่างเงี้ย นะคะ นะ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องหน้าที่การงานตำแหน่งเหมือนจะมีการตัดสินใจและเหมือนมีการตัดสินใจการมีความชัดเจนเกิดขึ้นละอะไรที่มันคลุมเครือที่คุณรอคอยอยู่รอฟังข่าวคราวอยู่ นะบางสิ่งบางอย่างที่คุณแบบลงทุนลงแรงไปแล้วก็แบบต้องการที่จะได้ต้องการที่จะแบบ ได้รับชัยชนะ นะเหมือนมันจะมีเรื่องของความผิดพลาดหรือบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เป็นดังใจที่คุณต้องการ เหมือนมันแบบมีการสูญเสียมีการพังเกิดขึ้นนะคะตรงนี้นะเขาจะมาแจ้งอะไรแบบเนี้ย กับคุณแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการสูญเสียด้วยเหมือนกันนะมีข่าวร้ายมีการสูญเสียบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น นะคะตรงนี้สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่1ทีนี้นะคะสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่2ขอเช็คพลังงานของคุณก่อนเลยนะคะตรงนี้นะคุณเป็นใครเป็นคนลัคนาราศีอะไร Energy ของคุณณตอนนี้เป็นอย่างไร ตรงนี้ พลังงานของคุณนะคะ The Chariot ลัคนาราศีกรกฎหนึ่งไม้เท้า Temperance จมูลลัคนาราศีมีน เอ๊ะ ใต้สำรับเป็นอะไร ใต้สำรับเป็น Fortitude ไพ่สำรับนี้นะคะนะเหมือนแทนความเข้มแข็งความแข็งแกร่ง นะคะ ตรงนี้ทุกคนรู้สึกว่าพลังงานของคุณตรงนี้นะเหมือนมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นกับคุณ เหมือนคุณมีเรื่องที่ต้อง ทำต้องเอาชนะต้องต่อสู้ต้องฝ่าฟัน เพื่อที่จะทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ในบางสิ่งบางอย่างหรือเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่หรือทำบางสิ่งบางอย่างคุณต้องใช้แบบพลังใจมากๆใช้ความกล้ามากๆใช้ความเข้มแข็งมากๆที่จะทำเรื่องเรื่องนี้ให้มันเป็นจริง นะคะที่จะทำเรื่องเรื่องนี้ให้มันเป็นจริงหรือทำให้คุณแบบได้สิ่งนี้ได้เริ่มต้นทำสิ่งนี้ นะหรือเกิดสิ่งนี้ขึ้นมานะคะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในชีวิตของคุณนะตรงนี้พลังงานของคุณที่แม่หมอเห็นบางคนบางท่านนะคะช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นได้ด้วยนะนอกจากที่แม่หมอพูดอาจจะมีการเกณฑ์การเดินทางต่างประเทศต่างจังหวัด ต่างชาติเดินทางไกลหรือมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของคุณหน้าที่ตำแหน่งการงานการโยกย้ายการเปลี่ยนสายงาน เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยนะแต่จากพลังงานนะคะรู้สึกว่าคุณต้องแบบ มีเรื่องที่คุณต้องทำอะนะต้องใช้ความกล้าใช้ความแบบพลังใจมากๆเพื่อที่จะให้ได้สิ่งนี้ให้ทำสิ่งนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในชีวิตของคุณนะคะตรงนี้ นะคุณเป็นคนลัคนาราศีกรกฎได้ลัคนาราศีธนูนะคะลัคนาราศีมีนคนวันจันทร์ นะคะตรงนี้ทีนี้ ใครจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะคะ เรามาดูกันนะใครกำลังจะติดต่อ มาหาคุณ อัศวินถือถ้วย ราชาไม้เท้าจมูลลัคนาราศีมีนเอ๊ะ หกไม้เท้าเหรอ The Tower นะคะใต้สำรับ เหมือนคนที่เคยมีประเด็นกับคุณหรือเปล่าคะ คนคนนี้เคยมีประเด็นกับคุณ เคยเป็นคนที่อาจจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างกับคุณแต่ด้วยสถานะความสัมพันธ์หรือบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณกับคนคนนี้ต้องไปด้วยกันต่อไปไม่สามารถ ตัดขาดจากกันหรือไม่สามารถ เมินกันแยกย้ายกันได้อะนะ เพราะมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ ผูกมัดคุณกับคนคนนี้เอาไว้ อาจจะเป็นคนในสายงานเดียวกันกับคุณ คนที่ทำโปรเจกต์ร่วมกันกับคุณ หรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนในที่ทำงานเดียวกันกับคุณ เป็นหัวหน้างานของคุณก็ได้ นะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็มีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นเหมือนกัน นะ มีเรื่องของการเดินทาง นะ ตรงนี้หรือ นะคะ แต่นอกจากมีเรื่องของการเดินทางแล้วเนี่ย รู้สึกว่าคนคนนี้เหมือนเป็นคนที่เคยมีประเด็นกับคุณอะนะ เคยทำบางสิ่งบางอย่างพัง หรือมีการทะเลาะ มีการขัดแย้งอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณ แต่เหมือน มีหน้าที่การงานหรือมีบางสิ่งบางอย่างระหว่างคุณกับเขา มีการดีลอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยกัน ก็เลยยังไปด้วยกันอยู่ ยังมีการพูดคุยกันอยู่นะคะ ตรงนี้ แล้วก็มี The Moon นะ เหมือนเป็นคนที่มีความคลุมเครือกับคุณนะทุกคนนะคะ มีความไม่ชัดเจนกับคุณนะ นอกจากเป็นหัวหน้างานแล้วเนี่ย เขายังมีความสัมพันธ์อะไรอย่างอื่นกับคุณอีกไหม เขายังมีความสัมพันธ์เก่าก่อนบางสิ่งบางอย่างกับคุณอีกไหมนะคะ ตรงนี้นะ เหมือนเขาจะมา พูดมายื่นข้อเสนอบางสิ่งบางอย่าง มาตกลงมาขอคืนดีบางสิ่งบางอย่างกับคุณ นะคะ ตรงนี้ นะ คุณกับคนคนนี้เหมือนจะบอกว่าเป็นคนในที่ทำงานก็เหมือนจะใช่ แต่ก็มีความคลุมเครืออยู่อะ เหมือนคนที่มีปัญหากัน มีความขัดแย้งกันมาก่อน หรือมีเรื่องบางสิ่งบางอย่างด้วยกันมาก่อน นะคะ ตรงนี้อะ หรือคนคนนี้อาจจะมาพูด เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางหรือเปล่าคะนะ เป็นคน ในสายงานเดียวกันกับคุณ หรือคนที่ต้องไปทำบางสิ่งบางอย่างร่วมกันกับคุณก็ได้ทีนี้เขาจะติดต่อมาเรื่องอะไร เขาจะมาติดต่อกับคุณเรื่องอะไร 6เหรียญ เอ๊ะ 3เหรียญ เรื่องเงินทองเหรอ เรื่องเงินทอง เรื่องค่าใช้จ่าย การตกลง การแบ่ง 9ถ้วย จะ Hierophant ลัคนาราศีพฤษภ Judgment มาแจ้ง The Fool ราชินีถือดาบ เหมือนเขาจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ สี่ไม้เท้า ใต้สำรับเป็นสี่ไม้เท้านะคะ เหมือนเขาจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการตกลง การแบ่ง การจ่ายเงิน การออกค่าใช้จ่าย นะคะนะถ้าคนคนนี้มีเรื่องเกี่ยวพันกับคุณเรื่องการเงินอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ว่าคือเขาจะมา ทวงเงินหรืออาจจะมาขอแบ่งจ่ายมาตกลงบางสิ่งบางอย่างกับคุณเรื่องค่าใช้จ่ายนะแต่ถ้าไม่ได้มีเกี่ยวข้องทางการเงินเป็นเจ้าหนี้อะไรอย่างเงี้ยคนคนนี้ก็คือเขาจะมาพูดเรื่องการเงินกับคุณการออกค่าใช้จ่ายการตกลงบางสิ่งบางอย่างการหารการแบ่งบางสิ่งบางอย่างกัน นะคะตรงนี้นะเหมือนคนคนนี้เขาจะมาแจ้งอะไรแบบนี้กับคุณนะและนอกจากนั้นเนี่ยเขายังแบบมาปรึกษาหารือบางสิ่งบางอย่างกับคุณมาบอกให้คุณเตรียมตัวมาบอกให้คุณเตรียมการ นะคะเพื่อที่จะไม่มีความผิดพลาดหรือมันจะได้แบบ สำเร็จผ่านไปอย่างลุล่วงในสิ่งที่คุณจะไปทำกับเขา นะคะตรงนี้ นะมันจะได้ไม่มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นเหมือนอยากให้คุณเตรียมตัว หรือเหมือนมาบอกคุณให้รับรู้ให้เตรียมการนะคะตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะเหมือนเป็นการปรึกษาหารือการพูดคุยการมาแจ้งให้รับรู้เอาไว้ให้คุณเตรียมตัวเตรียมการเอาไว้ จะได้ไม่มีความผิดพลาดเกิดขึ้น นะคะตรงนี้ที่แม่มองเห็นที่เขาจะมาพูดคุยกับคุณนะเกี่ยวกับเรื่องอะไรแบบนี้ นะคะสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่2ทีนี้สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่3นะคะขอเช็คพลังงานของคุณก่อนเลยนะว่าคุณเป็นใคร Energy ของคุณเป็นอย่างไรบ้าง แปดไม้เท้า Justice ลัคนาราศีตุล ราชาถือเหรียญธาตุดินกันพฤษภมังกร สี่ดาบ สามไม้เท้านะคะใต้สำรับ พลังงานของคุณนะคะเหมือนคุณที่ณเวลานี้นะเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาในชีวิตของคุณ บางสิ่งบางอย่างเข้ามาในชีวิตของคุณ อาจจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานการตกลงทำสัญญาการทำข้อตกลงกับใครบางคนมีใครบางคนมายื่นบางสิ่งบางอย่างให้ ยื่นโอกาสหรือยื่นเงินทองหรือบางสิ่งบางอย่างให้คุณ นะคะตรงนี้แล้วแบบ เหมือนมีเรื่องของการตกลงกันการเซ็นสัญญาการเจรจาการพูดคุย แต่ดูเหมือนว่าพลังงานของคุณตรงนี้นะเหมือนคุณแบบ เหมือนคุณนิ่งเฉยอะทุกคนนะคะตรงนี้นะเหมือนมีแบบคนมา เข้าหาคุณ มอบบางสิ่งบางอย่างให้คุณให้คุณทำบางสิ่งบางอย่างให้หรือยื่นบางสิ่งบางอย่างให้คุณ นะแต่คุณก็แบบเหมือนคุณยังไม่พร้อม เหมือนยังคุณยังไม่พร้อมที่จะไปทำหรือยังไม่พร้อมที่จะตกลงเซ็นสัญญาเหมือนคุณต้องการที่จะพักผ่อนเหมือนคุณต้องการที่จะเบรกเหมือนคุณต้องการที่จะหยุดเหมือนคุณต้องการที่จะนิ่งเงียบยังไม่พร้อมที่จะไปทำอะไร แบบเนี้ยเหมือนคุณต้องการอยู่ตรงเนี้ยอะไรอย่างนี้นะคะนะเหมือนคุณต้องการอยู่ตรงนี้ก่อนอะไรแบบเนี้ยพลังงานของคุณ นะอาจจะเป็นการพูดคุย ติดต่อกัน ผ่านทางออนไลน์โซเชียลก็ได้เหมือนกันนะตรงนี้เขาอาจจะเป็นคนทางออนไลน์ของคุณแล้วตกลงพูดคุยบางสิ่งบางอย่างกัน เขายื่นโอกาสบางสิ่งบางอย่างให้คุณแล้วก็ให้คุณเลือกให้คุณตัดสินใจแต่คุณแบบคุณอาจจะยังไม่มั่นใจหรือคุณคิดว่าคุณยังไม่พร้อมหรือคุณยังต้องการที่จะพักก่อนยังต้องการที่จะอยู่จุดๆนี้หรือคุณคิดว่าจุดที่คุณยืนอยู่เนี่ยมันมั่นคงอยู่แล้วอะไรเงี้ยคุณก็เลยยังไม่ได้ รับข้อตกลงของเขาหรือยังไม่ได้ตัดสินใจหรือยังไม่ได้ตกลงกับคนคนนี้นะคะตรงนี้พลังงานของคุณเป็นอย่างนั้นนะเหมือนคนที่อยากพักอยากเบรกอยากหยุดหรือรู้สึกว่าจุดที่คุณยืนอยู่เนี่ยมันมั่นคงอยู่แล้วอะไรอย่างนี้นะคะตรงนี้นะ คุณเป็นคนลัคนาราศีตุลคนวันเสาร์ได้ธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะทุกคน ทีนี้คนคนนี้เขาเป็นใครนะตรงนี้นะ คนคนนี้เขาเป็นใครคนที่จะเข้ามาติดต่อสื่อสารกับคุณ เด็กถือดาบธาตุลมตุลกุมเมถุน คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณเดชลัคนาราศีพิจิกเอ๊ะ คนที่เคยจบกับคุณไปเหรอคะ คนที่เคยจบกับคุณไปหรือคนที่คุณปฏิเสธไป คนที่ เขา อาจจะมีเงินมีทองมีความมั่นคงมีความมั่นใจในบางสิ่งบางอย่าง นะคะคนคนนี้อาจจะเป็นคนไกลได้ด้วยนะคะตรงนี้ เป็นคนทางไกลได้เหมือนเขาเข้ามายื่นโอกาสบางสิ่งบางอย่างให้คุณนะ เหมือนคนคนนี้เข้ามาเสนอบางสิ่งบางอย่างให้คุณหรือเขาชอบคุณแล้วเขาต้องการที่จะ ดึงคุณเข้ามาในความรักความสัมพันธ์หรือต้องการที่จะ เป็นไปได้สองกรณีนะคือคนคนนี้เด็กกว่าคุณได้ด้วยนะคะตรงนี้เด็กกว่าคุณแล้วก็เขากับคุณเคยมีความสัมพันธ์บางสิ่งบางอย่างด้วยกันแล้วคุณกับคนคนนี้ก็จบกันไปแล้วแต่คนคนนี้ยังตัดคุณไม่ได้ยังตัดคุณไม่ขาดหรือยังไม่อยากตัดจากคุณแล้วเขาก็พยายามวนเวียนกลับมาในชีวิตของคุณพยายามที่จะมาเสนอมายื่นโอกาสมาทำข้อตกลงมาขอโอกาสอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าไม่ใช่คนในความสัมพันธ์ที่เคยจบกันไปคือคนคนนี้ ก็เป็นคนที่อาจจะเข้ามาในชีวิตของคุณช่วงนี้แล้วเขาก็แบบ พยายามที่จะเสนอบางสิ่งบางอย่างพยายามที่จะยื่นโอกาสบางสิ่งบางอย่างให้คุณแล้วก็วนเวียนในชีวิตของคุณนะคะช่วงนี้นะตรงนี้ที่แม่หมอเห็นคนคนนี้เป็นคนธาตุลมตุลกุมเมถุนได้ลัคนาราศีพิจิกรักคนวันพุธธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ทีนี้มาดูกันนะว่าคนคนนี้นะคะ เขาจะติดต่อมาพูดคุยเกี่ยวกับอะไรนะ เขาจะติดต่อมาเกี่ยวกับอะไร นะเขาติดต่อมาหาคุณเรื่องอะไร 5เหรียญ เอ๊ะ 2เหรียญ 8ไม้เท้า คนคนนี้เป็นคนทางออนไลน์ได้ โอ้นะ ออกเหมือนเดิมเลยนะคะทุกคนนะ 4ถ้วย ขออภัยค่ะ 4เหรียญ 4ดาบ ราชินีถือไม้เท้า ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู 8เหรียญ 10ถ้วยนะ เหมือนว่าคนคนนี้นะคะ เหมือนเขาอ่ะ 1คนคนนี้อาจจะเป็นคนเก่าของคุณ คนที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์ของคุณ คนที่เคยมีประเด็นกับคุณมาก่อน แล้วณเวลานี้คนคนนี้เขาก็วนเวียนกลับมาในชีวิตของคุณ เพราะเขายังตัดขาดจากคุณไม่ได้ หรือ เขายังหวงแหนสถานะความสัมพันธ์ในอดีต เขาก็เลยพยายามที่จะเข้ามาพูดมาคุยกับคุณ มาเสนอข้อตกลงให้คุณ อยากให้คุณตัดสินใจ หรือยื่นข้อเสนอทางกฎหมาย ข้อตกลงทางกฎหมายกับคุณ นะคะ ตรงนี้เพื่อดึงคุณเข้ามา ในความรักความสัมพันธ์ หรือดึงคุณกลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมนะ เป็นไปได้ว่าคนคนนี้เคยเป็นคนเก่าของคุณนะคะ ตรงนี้นะ แล้วเขาก็วนเวียนกลับมาในชีวิตของคุณ เพราะเขาอยากจะดึงคุณกลับไปเป็นครอบครัว อยากมั่นคงกับคุณอีกครั้งนะ เขาจะมาพูดอะไรกับคุณเกี่ยวกับทำนองนี้แหละ นะคะ สิ่งที่เขาจะมาพูดกับคุณ กับอีกกรณีหนึ่งคือ คนคนนี้เขา เรื่องหนี้สินเงินทองบางสิ่งบางอย่าง นะ เขาอาจจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิต เรื่องเงินทอง เรื่องค่าใช้จ่าย แล้วเขาก็ วนกลับมาหาคุณเพราะต้องการให้คุณช่วยบางสิ่งบางอย่างเขาก็ได้เหมือนกัน นะคะ ให้คุณช่วยบางสิ่งบางอย่างเขา หรือ เป็นในกรณีแรกอะ แต่แม่หมอรู้สึกว่าเป็นในกรณีแรกมากกว่านะคะ นะ ที่เขาติดต่อมาพูดคุยกับคุณอาจจะเกี่ยวกับเรื่องหนึ่ง เกี่ยวกับเรื่องเงินทอง เรื่องชีวิต การขาดบางสิ่งบางอย่างไป การอยากหวนกลับมา แล้วก็แบบ ให้คุณตัดสินใจหรือใช้ กฎหมาย ใช้ข้อตกลง ใช้ข้อผูกมัดทางกฎหมาย เพื่อ ให้คุณยอมเขา เพื่อให้คุณกลับไปเป็นคนในครอบครัวของเขา ตกลงไปในความรักความสัมพันธ์กับเขาอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ตรงนี้รู้สึกว่าเขาจะมาพูดอะไรในลักษณะนี้นะคะสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่3สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าตรงกับเรื่องราวของท่านใดสามารถมอบพลังงานบวกฮีลจิตใจคุณได้นะ หมอเจี๊ยบก็ฝากกดติดตามกดไลค์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องหมอเจี๊ยบ95 Tarot นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ